เห็นอันนี้ จะเอาไง
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ ครับก็มาพอกันอีก
หลังจากเขาพาพี่น้องไปเก็บเห็ดเผาะมาแล้วเนาะ
หลังจากเนาะ แม่นครับ
เขาก็สิมาเอาหน่อไม้เด้อจ้าบ่าวลานตัดหน่อไม้ไป ตัดไว้แล้วจ้าสิเอาไปอันนั้นเนาะจะไปแกงใส่กันกับเห็ดเผาะจักหน่อหนึ่งเนาะมาเนาะ
แม่นครับ
นี่ขึ้นยาวเบ้อแล้วจ้ะ
เฮ้ยเราไปเห็นน้องมาสม
แล้วจะเป็นหน่อไม้ส้มเนาะนี่หน่อน้อยๆก็ย่างหลายอยู่จ้ะ อันนี้เป็นหน่อไม้กิมซุงเด้อจ้ะเฮาปลูกไว้เนาะ
แม่นครับ
เอาลูกสาวหลานนี่ก็ได้
ไปกันลูก
แต่ว่าเวลานั้นยามแล้งมาเพิ่นบ่เป็น
เพิ่นแหงเพิ่นอยู่เทิงแห้ง
บ่เป็นอันนั้นเนาะบ่มีผู้มาหดเพิ่นบ่มีแหนงให้เก็บเนาะจ้ะบ่มีแหนงให้หัก
เพราะว่าเพิ่นอยู่เทิงคู่สาเพิ่นบินโค่น
อันนี้เป็นเถียงบ่าวลานสนองเด้อจ้ะนี่ล่ะที่มาของคำว่าบ่าวลานนอนนาจ้ะห่างเมื่อเราบ่ได้อยู่
ห่างเบิดล่ะ
<laughs> เดี๋ยวสิมาหมางเอาสังกะสีเพิ่นไปเฮ็ดใหม่ดอกจ้ะ
นี่มาบูรณะม้างออกใหม่อยู่
เดี๋ยวเราก็สิขึ้นเมื่อไปแกง เฮ็ดใส่หน่อไม้กินเนาะบ้านนะ ไปไปพอกันอยู่บ้านเด้อจ้ะ ดอกกระเจียวบ่าวลาน เป็นดอกหลายรอบแล้วเด้อจ้ะเก็บไปกินแหน่อยู่นะแต่ว่าม่วนนี่เพิ่นแก่เบิดแล้วจ้ะ
นี่ดอก ออกดอกหลาย
อันนี้เฮาเก็บมาแต่ขุดหัวเพิ่นมาประมาณยี่สิบกว่าหัวเนาะตั้งแต่อยู่ไปเก็บ
แต่เก็บคู่
อยู่น้ำไอ้พ่นผ้าเลาะเนาะ
นี่ครับ
อยู่มุกดาหารนะจ้ะนี่ เฮาก็บ่ได้เอามาหลายเนาะเอาลองมามาลองปลูกเบิ่งติดอยู่จ้ะ
แตกออกมาหลายแล้วครับ
แม่นแตกมาก็คือเฮาก็สามารถขยายพันธุ์ได้แล้วเนาะบ้านนะ
ดอกบ่ได้มา แม่นครับดอกบ่ได้มาเก็บจักเทื่อมีแต่ไปบ่มันออกดอกแก่
จนแก่เบิด แล้วก็สิสามารถขยายปลูกให้เป็นสวนใหญ่ๆได้แล้วเนาะบ้านเนาะพอได้เก็บกินเนาะจ้ะ
แม่นครับ พอตกหน้าแล้งเราก็มาขุดออกแล้วก็เอาหัวเพิ่นแยกครับ แยกหัวเพิ่นออกปลูกใหม่นี่เพราะว่าเหงาหนึ่งเพิ่นออกได้หลาย นั่นนะครับหลายหน่อครับ
หลายหัวแล้วเนาะ
สาม สามหัว
เดี๋ยวรอให้เพิ่น ใบเพิ่น
เวลา
ใบเพิ่นตายเนาะ
ถ้าหน้าแล้งใบเพิ่นก็สิตายยุบลงเลยครับ
แม่นจ้ะเฮาจังสิมาขุดแบ่งเอาหัวแล้วก็สิขยายให้เต็มพื้นที่แถวนี้แหละจ้ะซะน้องคิดว่านะ
ต้นนี้มะลานปลูกต้น ไม้ใกล้เลย
ตัวไม้ใส่ก็บ่เป็นหยังก็ซับกันได้อยู่นี่ค่ะซะน้องว่าสิขยายให้เต็มพื้นที่น้อยๆหม้องนี้นะจ้ะ
แต่ว่าก็ปลูกทับก็ได้
ไปเอาตะไคร้แล้วก็สิกลับไป แกง หน่อไม้ใส่เห็ดเผาะแล้วเด้อจ้ะ โอ้โหแข่งคนบ่ได้อยู่เด้อจ้ะ
ถางเสีย
นี่ถ้าไปก็ไปเนาะ
ตะไคร้ ไข่ก็บ่ได้ท่านยายใหม่
พี่มากอพี่เปียงเบา พี่มากอพี่ กอนี่ แม่นนี่ล่ะจ้ากอนี้
มันขึ้นโค่นหมดเลย
เห็นโคนบ่จะจังมีเวลาจังมา ขุด ปลูกย้ายไหม
ตะไคร้ก็บ่เฮาก็บ่ตัดไปขายเนาะ ถ้าบ่
มีเวลาอยู่จักเทื่อ
บ่ตัดออกเพิ่นก็ ขึ้นโค่นครับ ปีสองปีไปแล้วเพิ่นก็ขึ้น เพิ่นขึ้นโค่นบาดหัวเพิ่นก็สิบ่งาม
เขาก็หมองงามหมองบ่งามเนาะ หมอง ใดที่เฮาดันใหม่บ่ได้ใส่
อืม
บ่ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นขี้ไก่ก็บ่ขึ้นจ้ะ
ใส่ไก่
เดี๋ยวปีหน้าจังว่ากันใหม่นะโอ้บ่าวราญเห็นสมองเลย ผมบ่าวราญห่างแฮง พี่น้องมีวิธี บอกในเด้อจ้ะว่าเฮ็ดจั่งใดผมจังสิกลับมาดกคือเก่าเนาะ
ชอบใส่หมวก
เฮาเฮ็ดคลิปมานี่สามปีนะจะใส่หมวกทุกมื้อทุกมื้อของสนงก็ บางเบิดผมดกๆหนาๆ
เอา ถ้าลงก็เห็น <laughs> สมองคือกัน
<laughs> แต่สนงบ่ทันได้เฮ็ดคลิปผมสนงก็สิยาวสิดกแบบของลูกสาวคนโตนั่นจ้ะ หลังจากเฮ็ดคลิปมาแล้วโอ้ผมโลนคักแฮงปะพอละ ตัดออกตัดใบออก ไปจ้ะเฮาไปพ้อกันเทื่อนึงอยู่บ้านเด้อจ้ะเดี๋ยวสนงสิไปแกงเอาใหม่แซ่บๆใส่เห็ดเผาะนะจ้ะ โอ้น้องอยู่เราแบกกระจกยางไปหน้าเรา ในนี้ร้านสาว เดินถาปะ เป็นขั้นตอนแกงนะเด้อจ้ะหน่อไม้นี่เฮาสับมาหน่อยนึงเนาะบ่าวนะ
แม่นครับ
ก็ต้มจืดเรียบร้อยแล้วจ้ะเครื่องแกงสนงก็โขลกใส่เรียบร้อยแล้วจ้ะมี ตะไคร้หอมแดงแล้วก็พริกสดเนาะก็ใส่เกลือไปนำจ้ะ
แม่น
นี
นี่เม่นูเด็ดของเราครับ
นางเอกของเราเป็น้
โอ
เห็ดเผาะฝายเด้อจ้ะอ่อนๆจ้ะนี่ อ่อนทุกทุกหน่วยเนาะบ่าวเนาะนี่
แม่นครับ
ทุกดอกเนาะจ้ะ แล้วก็สิแกงใส่หน่อไม้เนาะ
เออ
ได้ เกือบโลเนาะบ่าวเนาะได้ ล้างแล้วได้เจ็ดแปดขีดอยู่จ้ะ
ช่วงนี้เห็ดเผาะหากินยากเด้ครับ
แม่นให้ได้กิน
บ่มีเลยครับ
โอ้สุดยอด ไปแล้วก็สิเอาไปข้างไฟแล้วเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
หม้อเดือดแล้วเนาะ ใส่น้ำปลาแดกลงไปนะจ๊ะ แล้วน้องใส่ข้าวเบื่อนำเด้อจ้ะแต่ว่าตอนเฮาโขลกเฮาใส่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่นครับ
ใส่ผงชูรสนำจ้ะ อาหารอีสานเฮาก็เครื่องบ่หลายเนาะนะ มีแต่เกลือปลาแดกแล้วก็ชูรสก็พอแล้วล่ะจ้ะ
แม่นครับ
แซ่บแล้ว เพิ่มน้ำปลาร้าอีกน้อยหนึ่งจ้ะ เฮาก็สิบ่ได้แกงเผ็ดแรงเด้อจ้ะเพราะว่าเด็กๆเพิ่นมักเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิกินบ่ได้นะจ้ะ เป็นเมนูที่เข้ากันแรงเด้อจ้ะ แกงหน่อไม้สดใส่เห็ดเผาะ
แม่นครับ
อู้ยน่ะ เห็นบ่เบา
เห็น
นี่แต่อ่อนๆเลยจ้ะ สุดยอดแฮงมันมันเห็ดแบบเกิดพิฤดูเบาๆ
บ่ผิด
<laughs> พิฤดูตัวหมู่มันเป็นเกิดจนว่าเศร้าเกิดอะ
พอกันแท้เพิ่นแห้งเด้แต่กี้เพิ่นบ่ทันสุมบัดฝนตกมาเพิ่นสุมเพิ่นก็เลยเกิด
เดี๋ยวเราก็สิปล่อยให้เป็น ข้าวเบื่อ เหนียวก่อนนะข้าวเบื่อแต่แล้วก็เห็ดสุกก่อนนะจ๊ะ
แม่นครับ เพิ่นอายแนมบ่ค่อยเห็นปานใดเด้อครับ
เดี๋ยวจะไป เบิ่งขั้นตอนสุดท้ายเนาะแล้วก็จังมากินข้าวกินน้ำแล้วก็บาลากับสนองเด้อจ้ะ นี่ข้าวเฮาสุกเรียบร้อยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ข้าวเบื่อเหนียวๆจ้ะขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผักอีตู่คือเก่า ตอนแรกว่าสิใส่ผักกะแยงเนาะ ก็เลยมีเห็ดเผาะเลยใส่เป็นผักอีตู่จ้ะ เดี๋ยวสนองสิยกไปหม้อง ข้างเตาไว้แต่บ่อายแฮงเนาะจะสิแนมเห็นคักๆจ้ะ อืม เหนียวๆหอมๆเลยจ้ะโอ้ เด้อจ้ะมากินข้าวกับบ่าวราญกับสาวนงเด้อจ้ะโอ้ แกงเห็ดเผาะฝ้ายใส่หน่อไม้สดนะพ่อนะ
แม่นครับ
โอ้ย รสชาตินี่โอเคเลยจ้ะสาวนงชิมเรียบร้อย เอาไปตักเสิร์ฟเลยจ้ะ เดี๋ยวเอามาก่อน
อืม
เอียงเอียง นี่ โอ้ขาวจุดพูนเลย หน่อไม้ก็ขาวๆเห็ดก็ขาวๆเลยจ้ะ อืม เมนู ช่วงนี้คือสิหากินยากอยู่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
เห็ดเผาะนี่จ้ะ
นอกจากว่าเพิ่นสิฟิตไว้ครับฟิตแข็งไว้เนาะ
ของเราสดๆเลยเนาะ
ตัวนี้เห็ดเผาะสด
นี่มาเด้อจ้ะมากินข้าวกับบ่าวราญกับสาวนงเด้อ เห็ดอุ้ย มันแซ่บคัก อืม สุดยอด เป็นตาแซ่บบ่บ่หอมห่วยๆเลยเนาะบ่าวเนาะ
จะแซ่บอยู่
หอม เห็ดเผาะก็อ่อนๆจ้ะ อ่ะเดี๋ยวเราก็สิเอิ้นเด็กๆมาซิมมากินเบิ่งเนาะ
แม่นครับ
เด็กสวัสดีค่ะลูก โอ้ยมีแต่สี่สาวเอากินลูกกินหุ่นของเขาทั้งหลังพุ่น อาจสิเป็นอาหารจานเดียวเด้อจ้ะ หาแนวอื่นบ่ทันเห็นแม่แกงแล้วหิวแห้งว่าซั่น <laughs> เป่าเด้อลูกฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อ มันน่ะเป่าเป่า กินยาปั่นใหญ่กินน้องการ์ตูนฮ้อนได้ลูกพี่สอนอันนึงออมสิน กิน โอ้ต้นหอมใหญ่กว่าหมู่เลย ขาวกว่าหมู่ผอมลงเนาะจนพูนเลยครับปื้อปื้อเลยลูกสัน เวลาเป่าเด้อลูกเด้อการ์ตูนเป่าในลูก ฮ้อนบ่ออมเบิ่งน้องเด้อ
เราชอบเนี่ย
อร่อยไหมคะ ของชอบใครยกมือขึ้นนี่ <laughs> มาแก <laughs> กินได้ดีลูก ต้นหอมกินได้อย่าหยอกกัน นี่ก็สิเป็นคลิปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกๆกินอยู่บ้านเด้อจ้ะ อาจสิบ่คันได้พาพี่น้องไปเลาะป่าเนาะมื้อนี้เนาะ มื้ออื่น จังมาลุ้นมาตามเบิ่งจ้าว่าบาลานซ์กับสาวนงสิพาพี่น้องเฮาไปทางใดเนาะจ้ะเพราะว่าก็เริ่มเห็นมีพี่น้องเฮาเก็บเห็ดปวกแหน่แล้วเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
อาจสิได้พาพี่น้องไปเลาะอยู่ดอกจ้ะ มื้อนี้เฮาก็ช่วงแลงๆก็อาจสิได้ไป หาเลาะซื้อ ของเนาะ มาเฮ็ดโรงทานเนาะจ้ะ คลิปนี้บาลานซ์สาวนงกับลูกๆลาไปก่อนเด้อจ้ะจังพ้อกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้ เฮาจะคนนี่หกคน <laughs> ลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
น้องการ์ตูนสัวัสดีค่ะลูก
บ
เอาตัว